โอเคครับ เราขึ้นมาพักบนเกาะนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มันเป็นเกาะเล็กๆที่ที่ที่ขับมาแล้วมันก็หลุดอีกแล้วนั่นเองนะฮะ ขออภัยสำหรับทุกคนด้วย อาจบางทีอาจจะใครดูอยู่ก็อาจจะรู้สึกรำคาญก็ขออภัยจริงๆนะครับ จะเร่งหาโปรแกรมดีๆมาใช้แทนนะครับ เพราะว่าไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะฮะ โอเค แต่ตอนนี้เราก็พักอยู่แถวนี้ก่อน <laughs> อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน หรือผมจะเอาดิน หรือผมจะเอาตรงนี้ อยู่ตรงนี้ไปเลยดีวะ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ผมต้องสร้างแผ่นดินเองเลยเนี่ย <laughs> จะเป็นเจ้าอารยธรรม เหมือนโดนคน เหมือนแบบขึ้นเกาะมาแล้วเจอคนป่าโจมตี จึ๊บ โอเค โอเค อุ้ย เดี๋ยว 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 มันมีสามตัว จึ๊บ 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 ไปแล้ว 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 ถ้ามันยิงโดนเรือแล้วเรือแตกได้ผมกรี๊ดเลยนะ <laughs> ไม่ตลก ไม่ตลก นอติลุสอีกแล้ว ตรงนั้นมีไฟใช่ไหม เกาะอีกแล้วเหรอ เฮ้ย อันนี้น่าจะจะเกาะใหญ่ <laughs> เกาะใหญ่ เกาะเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือมันเป็นเกาะใหญ่ โอเคแล้วนั้นอะไรอะ อะไรอะ มันคือ อย่าบอกนะว่าไอเนี่ย Ocean Monument อะ อุ้ย นั่นไง นั่นไง <laughs> Ocean Monument จริงๆด้วย โอเค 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 เดี๋ยวเราจอดอยู่แถวนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวผมจะไป mark โม โอ ทุย Ocean Monument ไว้นะฮะ ไอเชี่ยตกใจมาก <laughs> ไอฝากไว้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน เดี๋ยวนะเสียง ผมได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรแถวๆนี้เลยอะ เฮ้ยหวัดดี พวกนายเผ่าพันธุ์เดียวกับลูกชายฉันเลยอ่ะ อุ้ย เนี่ยยกเว้น ยกเว้นแก skeleton <laughs> ฉันไม่อยากยุ่งกับแก ตอนนี้ม็อบกากๆผมก็ ก็ ก็กลัวฮะ โอเค ตอนนี้ผมเห็นเจ้าพวก guardian กำลังโจมตีปลาหมึกอยู่ น่าจะใช่แหละ ถ้าไม่ปลาหมึกก็ ก็น่าจะปลาหมึกแหละ โจม ถ้าไม่โจมตีปลาหมึกก็นอติลุสแหละ โอเค เดี๋ยวเราอยู่แถวนี้ก่อน ละกันนะครับ ปึ๊บ เอาจริงๆผมยอมรับเลยว่าตอนนี้ผมเล่นแบบไม่ค่อยมีแบบแผนเท่าไหร่เลยนะฮะ แต่ว่าหลังจากนี้แหละก็จะพยายามมีแบบแผนให้มากขึ้นนะครับ ช่วงแรกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่แถวนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาแผ่นดินใหม่กันอย่างแน่นอนนะครับ จะเป็นการผจญภัยในครั้งหน้าที่เราจะต้องหาแผ่นดินใหม่เพิ่มอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็จะ mark ตรงนี้ไว้ด้วยนั่นเอง แต่ตอนนี้อยู่แถบนี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับ episode นี้ก็ขอเว้นไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มีกระเป๋า อ๋อ <laughs> โอเคครับ สำหรับ episode นี้นะครับ ก็ขอเว้นไว้แต่เท่านี้ก่อนละกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งให้กันนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ แดะ